สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆ มานำเสนอครับ ในการปั๊มใบแดงได้ เราจะปั๊มได้อย่างไรนะครับ โดยไม่เสียแต้มในการลง ยู เอส เจ เลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งรีไปตอนสี่ทุ่มใช่ไหมครับนะในการเก็บ special อ่ะวิธีการทำนะครับ ก็แค่กดไปทางขวามือนะครับ นี่ กดไปที่ quest นะครับ แล้วมันจะนำไปลงที่ไหนก็ได้ครับ ที่ไหนสักที่เราก็กด select ไปเลยครับปึ๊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 บพอเข้ามาในเกมนะครับ ให้ทำการกดที่ขวามือครับ เมนูและก็กดออกครับผม ใช่แค่นี้แหละครับ เราจะไม่เสียแต้มนะครับ และเราก็ได้เรื่องของแต้ม quest ฟรีด้วยเห็นไหมครับ จะไม่เสียเลยกลับไปดูที่ quest ใหม่โอเค กลับไปดูที่ quest ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไปสามครั้งละ ทีนี้มันอยากให้เราลง ยี่สิบ ครั้งนะครับ ผมจะทำยี่สิบ ครั้งให้ดูเลยแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราวันนี้มาสุ่มด้วยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราทำกันเลยแล้วกันนะครับ ยี่สิบ รอบนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่ สิบเจ็ด นะครับ <coughs> ไปลุยกันครับ แน่นอนว่าไม่โดนแบนนะครับ แบบนี้ไม่โดนแบนนะ เพราะว่ามันเป็นแค่การทำ quest นะครับ ปกติแล้วเวลาเราออกยอมแพ้มันก็ไม่เสียอยู่แล้วนะ อันนี้ก็แค่เรารู้เทคนิคเฉยๆนะครับ <laughs> โดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าผมลงด่านผิดไง แล้วก็ไม่อยากจะผ่านนะครับ มันเป็นด่านห้า เออ มันผมไม่ผ่านแน่นอน ผมก็เลยออกเลยครับ แล้วมันก็ได้ quest เฉยเลยนะครับ <laughs> ก็เลยมาบอกนะครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวผมทำเรื่อยๆแล้วกันนะ เมื่อกี้เสร็จไปแล้วอันหนึ่งเนาะ ยี่สิบ ครั้งไปเรื่อยครับ ทำไปเรื่อย ไม่มีปัญหานะครับ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยพลาดไปแล้วนะครับ เพราะว่าลงไหวไง ก็เลยลงไปแล้วนะครับ ลงแบบกวาดล้างไปเลยอ่ะ เออ แต่ ไอ ดี ลองมันลงไม่ไหวครับ ก็เลยมาลองลงอีกทีนึง เอาสรุปแล้วว่า เอ้ย quest มันเสร็จไปด้วยนี่หว่า แจ่มเลยครับ ก็เลยทดสอบหน่อยขออนุญาตปิด Discord แป๊บนึงนะ ไป ตอนนี้เวลาอัดผมก็เที่ยงคืนเนาะนะครับ เดี๋ยวลงให้เลยแล้วกัน ไปฮะ กดออกรัวๆ ให้จนครบ ยี่สิบ รอบ <laughs> เพื่อนๆก็ทำตามได้นะครับ แป๊บเดียวก็ได้ครบแล้ว จะได้ไม่ต้องรอ เออ จะได้ไม่ต้องเสียแต้ม ก็คือทำให้มันครบไปก่อนอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเพ่งเล็งมันนะครับ ในวันถัดไป ปึ๊บ ตอนนี้น่าจะเกือบครบสิบแล้วนะครับ ยาวๆไปครับ เดี๋ยวมันจะมี quest ขึ้นมาเองนะครับ quest เด้งมาเอง เพื่อนๆก็นั่งทำตามไปด้วยแล้วกันนะ <laughs> นี่ไงสิบรอบละ <laughs> อย่างกับโปร แต่ไม่ใช่โปรนะครับ เออโอเคทำตามไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็แค่กดยอมแพ้นะครับไม่ต้องออกเกมนะ คือใน dungeon อ่ะมันจะมีอีกที่ด้วยนะ ใน dungeon ก็ทำได้นะครับพวก อี วี Tower แต่ อี วี Tower นั่นก็คือสมมติเราสู้ไม่ไหวใช่ไหมเราก็กดออกเกมนะครับแบบออกเกมไปเลยอ่ะปิดเกมแล้วเข้าไปใหม่มันจะ reset เลือดบอสใหม่หมดเลย นะครับแต่อันเนี้ยเรากดยอมแพ้นะครับได้ไม่เสียแต้ม แต่หอคอยมันจะเสียนะครับเออหอคอยจะเสียไปเลย โอเค น่าจะอีกประมาณ เจ็ดแปด รอบนะครับ เรื่อยๆละกัน ปึ๊บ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  แบบนี้ถ้ามี quest special มาอีกนะในครั้งหน้า ก็เชื่อว่าแบบนี้ก็ยังทำได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลายคนน่าจะได้สุ่มโดยเร็วด้วย เนาะ ตอนนี้เราคันไม้คันมือ อ่ะสุ่มตู้ตั๋วแดงไปก่อนละกัน <laughs> ประมาณนั้น โอเค ผมจะไม่ตัดคลิปนี้เยอะนะครับก็ทำไปด้วยกันนี่แหละ เรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆ ปึ๊บอ่ายืมเพื่อนคนไหนก็ได้นะครับ ยืมมาก่อน บังบังคับยืมก็ยืมมา ไอดีไก่ผมนี่ก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับแต่ตัวมันมาเยอะเหลือเกิน ดวงมันดีครับ ผมกำลังปั้นทีมใหม่ๆอยู่นะ อยากจะลองปั้นเจ้าไอซาวามืดดูครับ แล้วก็ไอซาวาแสงคู่กันไป ดูซิมันมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับสิบห้ารอบแล้วเหลืออีกห้ารอบสุดท้ายครับทุกคน easy เลย อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้านะครับ รอบที่ห้าถัดไปออกเลยครับ คือเข้าปุ๊บมันสำเร็จเลยนะ เออแค่กดเข้ามามันก็เสร็จเลยครับ quest เนี่ยเรากดมาหน้านี้ใช่ไหม select ปุ๊บเข้าเลยอันนี้คือได้แล้ว นี่ start อ่าอันนี้คือรอบที่ สี่รอบสุดท้ายนะครับ กดออกไปเลยโอ้โห ง่าย next ใกล้แล้วนิดเดียวครับ คนที่ทำตามอยู่ก็ เดี๋ยวรอ สุ่มไปพร้อมกันก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าใครแบบว่าพลาดไปแล้วผมรีไปหมดแล้วครับก็รอพรุ่งนี้แล้วกันสี่ทุ่ม ไม่ต้องรีบร้อนครับ มันก็ได้สุ่มเหมือนกันครับ โอ้บอกว่าพี่ผมพลาดไปแล้วอ่ะโอ้โหเสียดาย ไลฟ์พรุ่งนี้ทำใหม่ เออเวลาสุ่มเยอะแยะนะครับ แค่ว่าอาจจะแบบโอ้วันนี้อุตส่าห์จะได้สุ่มแล้วอันนั้นก็เสียดายเหมือนกันผมอยากสุ่มไปดีหลักจะตายห่าแล้วเนี่ย ตั๋วก็ไม่มีตังก็ไม่มีนะครับเพชรเพิร์ดหายหมด ไม่รู้ว่าตู้ใหม่มานี่จะได้สุ่มหรือเปล่า เศร้าๆเลยครับ อ่าน่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้งรอบนี้ ไม่ได้นับเลยครับ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว หรือเปล่าปึ๊บ เสร็จไหม ปึ๊บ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 อ๋อยังเหรอเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลย ออกเลยครับ ครบยัง น่าจะรอบนี้แหละ โอเคเรียบร้อย <laughs> เสร็จแล้ว easy นะครับ กดเมนูออกไปเลยครับป่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ ไอดีหลักไม่ค่อยได้เก็บอะไรละ ไอดีรองนี่แหละ เราจะมาสุ่มครับ mission อ่ามาแล้วครับได้กี่อันเนี่ยห้า สองสี่โอ้สิบพอดีเป๊ะเลยครับอือหือ easy โอ้โหสบายเหลือเกินปลาควับสุ่ม ยังมีตู้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ชูวิงชูวิง โอ้โหมาสิบใบครับ ได้ครั้งเดียวนะฮะ โอเค ดูซิว่าจะมาหรือเปล่าไป แพรมโอ้โหชุดนี้ใช่เลยครับมันใช่เลยสเปคเลยครับชุดนี้ แม่ <laughs> ชุดไปเวท เอาละครับดูหน้าดูตาไปก่อนเผื่อแบบว่าออกลุงก็ได้ใครจะไปรู้ ชวับชวิงโป่งแสงมาทีนึง ภาพโอ้ย เจ้าโหกาจายการันตี เอส อาร์ มาให้บ้างก็ได้อะอย่างน้อยก็ได้ซ้ำวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะไอชุดไปเวทอย่างงี้มันก็ได้ด้วยเหรอวะ infinity ไปดิครับ แซดแมน โอ้โหได้ เอส อาร์ อันหนึ่งด้วยครับ ถือว่าไม่ธรรมดาได้ตัวไปทีหนึ่งไป แต่ไม่มีทางครับ เป็นทางฝัน ว่าหน่อ เอส อาร์ สองใบอะครับ โอ้โห ยู อาร์ เอส อาร์ สองใบถือว่าสุดยอดครับใบใหม่ด้วย เออมันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันเนาะไอ้รูปนั้นแต่ ไอ ดี หลักไม่เคยครับถ้ามันขึ้นแบบนั้นปุ๊บผมแบบว่ากดข้ามเลยนะ โอเคก็ได้สุ่มเรียบร้อยนะครับอ่ะเอาว่าก็ เราไปทำตามแล้วกันนะครับมันจะได้ทำ quest กันไวๆเนาะโอเควันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยบ๊ายบาย